พี่น้องเอ๋ย พิมพรคิดอยากให้เสด็จหย่ามานานป่า หมายสิเป็นมเหสีแม่เมืองมาท่านใด ขั้นคือพ่อเรื่องนี้ขึ้นมายามใด พออยากเอายาเบื่อขาหญ้าให้มันตายคือจังขาหนูนี่ คันว่ามีผัวกับผัวซื่อบื้อ แม่ว่าอย่างกับฟังความแม่เบื่อสุอยางตอนนี้ ถ้าขืนปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไป ยามใดพิมพรจังสิได้เป็นพระมเหสีเสียที มองมาละมันกุ้ม คิดมาละกุ้ม
โอ้ย ก็ต้องก้มดอก อากาศเย็นๆนั่นสิจับมาอาบน้ำตายเลย
อาบน้ำซื่อๆกับสิตายตีโดนี้
อ้าวมันหนาวเนาะ
พากันลัดลวงเข้า ในเขตอุทยาน มาส่งบรรณาการบ่เต่าขึ้นเมืองสำ
ลำดีๆลำดี
ทำตามแผนที่วางไว้
คนแห่งยั่งน้อย
ๆมันว่ามันมาลำทั้งไทยลำทั้งสระบุรีมันเลยทำลำทำนองสระบุรีคือไดบุ
โอ้ย
โอ้ ถ้าไม่ใช่น้องเมียหัวหน้านี่ไม่ได้เป็นหมอลำกับเขานะเนี่ย ลำดีๆได้ไปยัง เบิ้งตัวอย่างเนี่ยมา
เบิด
ซุ้มตาเหลี่ยมๆนี่คือกัน
ออกมาออกมามันเบิด
บัดนั้นพระจะเป็นพระเอกพระยังก็โอ้ยลำไปทั่วทิศทั่วแดน
เบิ้งกลัวเป็นหมูหน่อยลังออกคอก
พวกแกไม่คิดว่าจะไปอยู่คณะอื่นบ้างนี่
ไปอยู่แล้วครับหัวหน้าเขาไม่เอา
โอ้ยสมพ่อเงินกูบ่เหลียละแม่เนาะ เบิ้งตัวอย่างเดียวพ่อสิล่ำให้เบิ้งตั้งใจเด้อ
นี่
รำให้เด็กมันดูไหมคะ
อ่า
อามันยิ้มยามยาม
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เทือกปล่อยเทือกจมไหมเขา
แต่พ่อมันดีจากระเบียบมาเนาะ
อามันยิ้มยามยาม แล้วเฝ้ายางไปหาพระชายาพิมพร ว่าจังไหนล่ะข้าวนี้
เสด็จพี่คือลงแบบนี้ไหมคะ
อ้าวบ่ลงแบบนี้ได้จังไหนอ่ะเจอเป้าหมายแล้ว หากเดาว่าผิดเบิ่งสีสันวันนะนั่งใส่สุดเหลี่ยมๆอยู่นั่นจะต้องเป็นพระชายาพิมพรเป้าหมายของเราอย่างแน่นอนเลย
เสด็จพี่เพคะก่อนที่เสด็จพี่จะเข้าไปบอกกับผู้เสียผู้สาวน่ะเสด็จพี่ต้องพูดจาให้สุภาพเรียบร้อยนะเพคะ
พี่เข้าใจดีเพราะว่าเสด็จแม่ยำนักยำหนาว่าเกิดยังขึ้นจะต้องหลอกเอานางพระชายาพิมพรนี่มาเป็นสู้ให้ได้มาเอ๊ะ
จัดการเลยเพคะ
ประชายาพิมพ์พ่อเนี่ยมานั่งข่างสารตะปูห่างแบบนี้
โอ้ดอกท่านตะวัน สวนท่านตะวันสระบุรีอยู่ใส่น้อเนาะ โมเมน โมเมนเป็นลอยออกมาสิโอ้นางเฮี้ยงกันละมันก็จะแม่สองนาง
อันนี้กาสร้างที่ เพีย
เท่าแม่ อันนั้นเป็นพระชายาพิมพรบนอนอ
อะไรนะ
ใช่พระชายาพิมพรหรือเปล่า
ใช่ นี่พิมพรอันนี้พิมพ์วึ่ง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระชายาพิมพร เอ ดูพระองค์ทรงเสาสีพระพักตร์บสดใส มีเรื่องอย่างอยู่ในใจบ่นอพระองค์เจ้า ว่าหวานเถอะ
โอ้ยกะจะมามวนมาหวานแต่เนาะว่าเป็นหวานปากหมอพ่อรอให้หมดตายซื่อๆบ่ หรือวันตีแถลงไข่กินยากลางคนป่วยเก็บป่วยไข่ทิ้งมาฮอนใครจะรู้หอมปัวเนาะ
มาแม่ผู้ใดว่าน้ำได้อะ
ไปทางนี้
พญาไทยเด้อ
พญาไทยเด้อ
พญาไทยจี
ไปหาใจ
เออ โอ้นอน้องเอ๋ย
เดี๋ยวอย่าเฝ้า อะไรนะ
โอ้นอน้องเอ๋ย บ่ได้น้องซาดนี่บ่ขออยู่ดอกเป็นคน สิไปโตนเหวตายห่อเขาง่ายไปกินพร้อม ขันใจน้องบ่กล้าสร้างง่ากับบ่ได้ขี่ ขันใจน้องบ่เต็มที่งาขามนี่กับบ่ได้เห็นเด้น้องเอ๋ยน้องเอ๋ย
เบิ่ง
นะจ๊ะ
มีความสามารถเว้าพญาเป็นภาษาไทยบ่
ก็มีสิ
เออวันนี้วันนี้เรามาแสดงสระบุรีนี้เราต้องพูดภาษากลางนะ
นี่อย่าเป้าไป คืนมาก่อน พูดไปหวังท่านน่ะ นะ
นะมาทางไหน
ย่านบาดถ้าของน้องอ้าของอ้ายจะตอดเงานะ
มาแม่ลุงเพชร
ลุงเพชรมาช่วยหน่อย
จะถอดอย่างไรก็ไม่ผ่าน ถอดมาละ อลังการแค่ไหนไม่เป็นผล สวนทานตะวันอยู่บนหัวดูแล้วสัปปดน มีแต่คนเป็นบ้ากล้าถามเลีย
อ้าวก็หญิงจะงามงามของใหญ่ใช่ใบหน้า หญิงจะสวยสวยหว่างขาใช่ตาหวาน หญิงจะแก่แก่ลีลาอยู่ได้นะ ประสบการณ์ต้องผ่านชายหลายๆคน นะ
จุติจุดตังอรหังจุติเถอะละแม่
เอออามะพันเต
เมื่อคืนฝันดีหรือเปล่า
พูด
อ๋อเมื่อคืนนี้นะฝันดีนะคะ ฝันเห็นชายไปขี้งอยริมจีพระไม่กำเสียงที่ตกใส่น้ำดังตามว่าเงินปลา เพื่อนได้งวกหนาขึ้นเหลียวไปเบิงพองามขำตาไปเหลียวเห็นหำโหลดว่ามีความว้าว
ทำไมตกล่ะ
คือตกเล่าก็ดี
คือไปเพราะสูตร
อะไรนะ
มันตกเล่าเหมือนหันแม่บางไหม
เอาฝันใหม่ก็ได้
ฝันไหมตามองดูหำอะไรก็ว่าไปสิ
ฉันไม่บอกฉันไม่พูดเรื่องหำนะ
เออ เกิดเป็นผู้หญิงยังไงนะ
อันเกิดเป็นหญิงอย่างเราเศร้าใจนักอยากมีรักสักคนใจหม่นหมองโอ้ชายใดจะสนใจหันมามองถ้าได้ลองจะลองว่าแอนนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่น นะ
พูดมานานแล้วหิวน้ำจะเลยพาไปกินน้ำหน่อยสิ
โอ้ยก่อนจะกินน้ำต้องกินกุ้งจริง ถ้าอยากกินกุ้งก็ต้องแลนหาหวิง
โอ้
ให้ผู้ยิ่งหัวหยองจังสีไปมุดลงในน้ำแล้วก็หามกันคืนเอาหัวหยองมันมาจันหัวหยองหยองกับซ้ำนี่หมอยนี่สิซ้ำใดนะ ปล่อยกุ้งเลย
มันมีดอกมันลนเบิดแล้วถ้าไปกินน้ำนะเก
ปะ ฉันจะพาไปกินน้ำใต้หุ่นบักนี่
ฉันไม่ไปนะเต้ห้องบอกมี่อ่ะ
ทำไมล่ะ
ไม่ชอบมันมีหำ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นไปหอมบักแต้ก็ได้
ไม่ไปไม่ไปห้องบอกแต้ไม่ไป
ทำไมเหรอ
ไม่ชอบแตรกมัน
แต่ก็แต้
พระชายาคงจะสงสัยว่าหม่อมฉันนี่เป็นไผกันเมนโมพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันมาจากเมืองขึ้นมาจากแคว้นมีชัยมาทรงราชบรรณาการได้ยินแต่ซื้อเสียงเรียงนามว่าพระองค์นี่เป็นคนผู้สวยผู้งามพอได้มาพบมาเห็นแล้วก็สวยงามดังคำคนสาอิหลีแต่พระชายาเป็นหยังจึงมานั่งหน้าเศร้าหน้ามองอยู่หลังว่างแบบนี้เนาะพระเจ้าค่ะพระองค์มีเรื่องอันไหนหากบ่รังเกียจหรือหากบ่มีความกังวลใดแล้วสามารถปรึกษาหม่อมฉันได้ทุกเรื่องนะพระเจ้าค่ะโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจพระเจ้าค่ะ
โอ้ใช่ นี่ท่านคือสิรู้ว่าเรามีปัญหาหัวใจแล้ว
อ้าวเบิ่งคนเนี่ยมันเบิ่งบ่ยากดอกจินตนาการไปเบิ่งตาเดียวก็ออกหม่อมฉันคิดว่าพระองค์บ่มีความสุขเพราะว่าได้ผัวเฒ่าแม่นบ่พระเจ้าค่ะ เจ้าพญาสุวรรณราชถึงเฒ่าถึงจืดถึงชืดให้หม่อมฉันขอล่วงเกินถามจะคำแนมได้บ่พระเจ้าค่ะ
จะทำยังล่ะ
ผัวนอนน้ำจะเถื่อบ่พระเจ้าค่ะ
ถามไปทั่วเถอะ
แม่แล้วเพคะพญาสุวรรณราชนะเธอเถ่าเธอพอสดใสมวนเหมาะสมกับพระชายาแม่แต่นิดเดียวเลยนะเพคะว่าเหมือนพี่อามันของน้องอาลินน่ะเทิงเหรอเทิงเอวดีกว่าเรา เหมาะสมกับพระชายาที่สุดเลยนะเบคะ
โอ้ยมาเห็ดคอยแต่เนาะแต่ผัดเด่นเนี่ยมานี่
มันติดพุง
ฟังคำจาลินเบาเป็นคำหวานที่อ่อนอ้อยพิมพรลอยลักยิ้มมันตำตึงระวางใจ
เปิดเผยออกมาโลดพระเจ้าค่ะ
แต่ก็เก็บเสียงไว้เว้าคำไม่ปกปี สิ่งที่พาเราเขียดว่าให้คนหู แต่ก็ทนสู้ทำใจบ่ไหววัน ขอบคุณที่ห่วงฉัน เชิญอามันกลับสู่บ้านเมืองเจ้าที่คำทาง
วางผ้าไทยเสือบางอย่าเป่าไหลอามันหนีเมืองมีใช้ยังเป็นมิตรอย่าคิดกลัวเก่งยาน โอ้ยดูอาการพระองค์แล้วหนักเบาพอเรื่องคุณสิปลดปล่อยบางทำใจว่างให้ผ่อนคลาย
พนังบ่ขี่ลายเฮ็ดหน้าเข่งปานกองเพนหน้าบูดเหม็นอมทุกข์ให้อวยมาทางพี่
ออกมาโลดพระเจ้าค่ะ
อาลินยินดีช่วยปัญหายังบ่ต้องห่วงอุปสรรคทั้งปวงพี่อามันก็ซอยใด ให้เลิกลา อย่าละเวงเออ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  พระองค์เออ พระชายามีเรื่องหยังหนักอกหนักใจบอกออกมาให้เบิดเลยนะเพคะหม่อมฉันกับพี่อามันนะพร้อมที่จะช่วยเหลือพระชายาทุกเรื่องเลยนะเพคะ
คือว่าจังซี่ดอก ตอนนี้น่ะเราต้องการกำจัดเสด็จย่ากรุณา ต้องการฆ่าให้มันตาย เพราะว่ามันน่ะเป็นแม่ผัวที่พยศแต่งตั้งให้เราเป็นพระมเหสี พวกท่านที่ซอยเราได้บ่ล่ะฮะ
หมายความว่าใจมอมฉันนี่วางแผนขาแม่ผัวของพระองค์เองเป็นบ่พระเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้วเพคะองค์ชาย
เรื่องนี้จิบจ้อยมากแต่หากบักอามันคนนี้ทำสำเร็จแล้วอามันขอจะได้บ่
ท่านสิขออีหยังกัน
ขอคบหาดูใจกับพระชายาแบบชู้สาวแล้วก็คอยขยับขยับขยับป้าบป้าบป้าบไปเป็นแบบผัวเมียพระองค์สิติดขัดบ่เนาะพระเจ้าค่ะ
ตกลงเพคะองค์ชาย แต่ว่าเรื่องนี้น่ะเราขอให้พวกท่านน่ะปิดบังเป็นความลับก่อนสิได้บ่
บ่มีปัญหาพระเจ้าค่ะว่าแต่พระองค์อย่าลืมคำมั่นสัญญาหม่อมฉันจะเฝ้าจัดการสังหารสมเด็จญากรุณาภายในเร็ววันพระเจ้าค่ะ
ดีมากเลย
โอ้โอ้โอ้ ลูกอาดลูกอาดลูกอาดหัวหัวหัว
แม่นหยังดูก่อนน่ะ
ค่อยหน่อย
น้อยแท้บ่ถามเขาดูนั่นถามเขาให้เขาเอาใส่ไม้มึงดู
หน่อยว่าละ
ต้องลองดูครับ
ต้องลองดูพะนะ คือปลาคอกังเนี่ย
ผู้ใหญ่มันก็มีอยู่โอ้ไม่มันทดสอบด้วยน่ะ
หยุด วันนี้มึงอาบน้ำมันบ่ เข้าไปในป่าน่ะสาดน้ำใส่ป่ากวกกวกน้ำว่าอาบ ก็กิน
อ้าวพวกทหารทั้งหลายเดินทางกลับไปยังแคว้นมีชัยเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนกูสิพากลับขึ้นมาเหยียบเมืองสุวรรณถาวรอีกเลยเร็วไป
สำเนียงละหวานน้ำตาลย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวล่อเลี้ยวให้ใจเบิกบานลูกพบโสภานพัดผ่านแม่มาแม่กลองมาเจอนวลน้องพูดจา เนอ หลงเธอใจอยู่สมุทรสงครามสายน้ำแม่กลองเดี๋ยวใจให้ลงแดนงามเหมือนดังสายน้ำสามเวลา ลา ตำใจ
ไอ้บัดนี้พี่อยากพูดเที่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเที่ยวแบบลำไทยลำสับไปอีสานให้คนทันใจไอ้สั่นแล้วว่าเจอตัวนางต่างลางเพียงนางก็เดินพูดไทยแล้วบอกคืนย่ำมองอีน้ำหมอกก็สองเข้าจ้องมองตาพายาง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 พยางอยู่บาทคำเดียวเราไปสองเขาได้ไหวลงพ่อมาแลมขอมาแกมซ่อนใจน้ำบาทขอเป็นบ้านมาห่วมสวนน้ำพอลูกมีฮักกระดอนอันเจ้าขอเอ้ย ดอกไม้หัวใจไอ้นี่ยุ่งเป็นมุงมุงคือจังหากไทยนับมือยังคิดไปหลายคนก็หัวใจแนวบ้านอยู่ไกลหน้าเขาของหน้าเกลือย้ำใสหน้าเขาของหน้าเกลือย้ำใสให้สมดังใจของอ้ายแน่ทอ
วอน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 รักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามลูกหนีจากกันขอให้อุปสรรคอย่ากั้นให้รักกันทางดังสาวแม่กลอง
ลมหัวและพัดมาตำต่อใจมองย่ำอายอยู่ไว้เศร้าคนสวยไปคิดบ้านบ้านอายไม่สอนแต่อีนางถึงเป็นทางจะไกลกันแต่เนินบอกให้เกินห้ามีใจไม่มันกับอีสานไอ้ที่ขึ้นมาใหม่ผูกพักหัวใจไว้น้ำนองผู้สาวแม่กลองละคนโกว่าโดนสิโงมาหาน้องมาหา น้องเออ